จิ้งจกนิ้วยาวไทยครับก็ถูกค้นพบเมื่อปีค.ศ. 1925 โดยมัลคอม อาร์เธอร์ สมิธ โดยการกระจายพันธุ์พบบริเวณเทือกเขาตะนาวศรีด้านตะวันตกเขตประเทศพม่า และด้านตะวันออกในเขตประเทศไทย สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงสัตว์ป่าคุ้มครองกันอีกครับ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงจิ้งจกนิ้วยาวไทย จิ้งจกนิ้วยาวไทยครับก็เป็นจิ้งจกขนาดเล็กมีความยาวจากปลายจมูกถึงก้น 42 มิลลิเมตร ส่วนลำตัวมีลักษณะเรียว ส่วนหน้าของจมูกมีลักษณะกว้าง ผิวหนังบนหลังมีลักษณะเป็นตุ่มหรือปุ่มเล็กๆเป็นแถวตามแนวยาว 12-20 แถวบนแผ่นหลัง สีของผิวหนังส่วนท้องและลำตัวมีสีมะกอกอมเทา และมีแถบลายหยักสีซีดสลับกับสีน้ำตาลเข้มพาดขวางตามลำตัว บริเวณหางตามีลายแถบตรงเป็นจุดสีซีดไล่ยาวจนถึงต้นคอ และมีจุดสีซีดบริเวณกลางหัวใกล้บริเวณตา2จุด ส่วนหางมีสีดำคล้ำตั้งแต่โคนหางจนถึงปลายหาง มีการสืบพันธุ์โดยอาศัยเพศครับออกลูกเป็นไข่ครั้งละ2ฟอง โดยไข่จะติดกับวัสดุทั้งไม้หรือหิน ไข่มีขนาดพอๆกับหัวเข็มหมุด ระยะฟักไข่ราว2 เดือนเศษครับ อาศัยอยู่บริเวณภูพรต้นไม้และใต้ก้อนหินตามริมลำธารในป่าดิบชื้น โดยการกระจายพันธุ์พบบริเวณเทือกเขาตะนาวศรีด้านตะวันตกเขตประเทศพม่า และด้านตะวันออกในเขตประเทศไทย ซึ่งในประเทศไทยครับก็พบตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีไปจนถึงสุราษฎร์ธานี บัญชีแดง IUCN ครับได้จัดจิ้งจกนิ้วยาวไทยว่ายังเป็นสัตว์ที่มีความกังวลน้อยครับหรือว่ามีความเสี่ยงต่ำต่อการสูญพันธุ์ โดยมีการสำรวจเมื่อปี 2017 ครับ ในไทยเองก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ จิ้งจกนิ้วยาวไทยครับก็ถูกค้นพบเมื่อปีค.ศ. 1925 โดยมัลคอม อาร์เธอร์ สมิธ พบครั้งแรกที่เมืองมะลิดประเทศพม่าครับแต่เดิมเคยเป็นจิ้งจกที่มีการกระจายพันธุ์มากที่สุดชนิดหนึ่ง ต่อมาได้มีการทบทวนข้อมูลอนุกรมวิธานใหม่ครับ โดยในปี 2010 ได้มีการแยกออกอีก 3 ชนิด ก็ได้แก่จิ้งจกนิ้วยาวธัญญาพบตั้งแต่ภาคใต้ตอนล่างลงไป จิ้งจกนิ้วยาวหมอสุเมธ พบในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานี และจิ้งจกนิ้วยาวคลองนาคา พบในเขตจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ต ครับนี่คือเรื่องราวของจิ้งจกนิ้วยาวไทยครับ ก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ถ้าเพื่อนๆครับมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรครับก็คอมเมนต์แบ่งปันข้อมูลกันได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามกันครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ